สวัสดีครับน้องtatkungครับวันนี้จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งไม่จะมา reaction มหาศึกล้างพิภพนะผมใน EP ที่88หรือตอนที่88นี่นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นการที่ เหมือนโลเฟิงนั้นจะยังไม่ตายเนาะก็คิดแล้วแหละว่าน่าจะยังไม่ตายแต่ไม่คิดว่าจะย้ายร่างไปอยู่ร่างเต่าเพราะว่าร่างมนุษย์ตัวเองคือแบบ แตกสลายไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะคือใช้ย้ายดวงจิตไป 100% นะมันก็กลับเข้ามาในร่างเดิมไม่ได้เลยใช่ปะ ก็นั่นแหละแล้วก็โลกตอนนี้มันมีขั้วอำนาจใหม่ขึ้นมาอีกแล้วโดยการที่แบบเป็นความเห็นแก่ตัวของคนแล้วกันเนาะแบบถือโอกาสถือจังหวะว่าแบบไม่มีใคร คุมเราก็คุมแม่งเลยแล้วไอ้คนที่คุมแม่งนั่นเป็นคนที่ใส่แย่ๆอีกอะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม โอเคตอนที่88เนาะ136วันเหรอ โอ้ร่างแยกมันใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ หลับใช่ปะ อ๋อพี่เขาก็ดีนะ <laughs> เอาใจน้องสุดๆ
哎呦，保佑啊！
โอ้โหจะคลอดแล้วเหรอ ลุ้นแทน ผ่าตัดเลยเหรอโอ้ยพี่ โอ้ยทั้งครอบครัวมาดูเนาะโอ้ยเด็กคลอดแล้ว
我能孕育出和之前一模一样的身体，但必须要等1至2年。
อ๋อ ต้องใช้เวลาเนาะของเนี้ยเนาะโอ้ลูกก็เกิดมา
我不能陪伴徐信和家人，
<laughs> สมมติเป็นแฝดหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย
连抱一抱我刚出生的孩子都做不到。但我保证，
โอ้แต่ปาถาก็ไปดูเนาะ
我一定会以人类的身份回到你们身边。
เฮ้ยมา ร่างแยก เพราะว่าถ้าจะไปดูลูกด้วยร่างเต่านี่ก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องเพาะร่างอ่ะเข้าใจเลยใช้ร่างมนุษย์อย่างนี้ โอ้
乖乖，嗯。
หืม อะไรอ่ะ พลังจิตเหรอ ใคร หลัวเฟิงเหรอ หรือว่าหรือเป็นไอคนนิสัยไม่ดี อุ้ย
罗夫人，
เฮ้ย เฮ้ย
不必慌张，
มึงไอ
他们只是睡过去了。
เชี่ย พวกมึงต้องการอะไร จะฆ่าลูกหลัวเฟิงเนี่ยเหรอมึงก็จังไรกันเลยถ้าทำงั้นอ่ะ
罗夫人，你好，我是阿特金。
เออเรื่องของมึง
我们今天来是想向罗夫人购买一些木牙晶。
上次沿海议员代表 HR 联盟来购买木牙晶时，我们就表示过，除了自己的国家，我们不会将木牙晶卖给其他任何组织。不管是阿特金先生你，
อ๋อ โอ้ โหมามีคนป้องกันอยู่ว่ะ
还是躲在背后的那位精神念师，都无法改变我们的态度。
โห
看来我们无法用温和的方式达成交易了。
สุดๆ ก็มึงมาขอซื้อดีๆมึงก็ไม่ทำมึงมาทำให้คนในบ้านกูสลบกูจะซื้อทำเหี้ยจะขายมึงทำเหี้ยอะไร
尼赫鲁，
พวกมึงเท่มากอะแล้วมึงก็ทำโต๊ะเขาเสียอีก
你们这些凡人，
โอ้มึงนี่แบบ
没资格留着那些东西。嗯，
ระยำจริงๆ โอ้
我劝你最好平静点。一旦你命令那机器人，我就只能瞬间令你们，砰，灵魂全部爆掉。
มึงนี่แม่งระยำจริงๆสิ่งที่ดีอย่างเดียวของมึงคือเสียงหล่อนั่นแหละที่กูเห็นอะ
嗯。8颗木牙晶，
โอ้โห
还有不少草木之灵，好大的手笔！
มึงค้นขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมึงจะขโมยก็น่าเกลียดเกินถ้ามึงจะทำอย่างนั้นอ่ะโอ้โหระยำจังวะไอ้เนี่ย โอ้โห อะไรอ่ะในนั้นอ่ะ โอ้ หน้าก็เหี้ยทำตัวก็เหี้ยอีกนะมึงนี่
对了，曾经地球第一的精神念师，不知道他的孩子能不能继承罗峰的天赋，
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า แค่นี้ก็จังไรพอแล้วมึงจะทำอะไรอีกอ่ะ
将来威胁你尼赫鲁的地位。
อ๋อกูหมดจะคำจะคุยกับพวกมึงละ
敢动我的孩子，那这架机器人录下来的东西就会自动公开。我保证，全世界的公屏上都会出现你们三人的脸，
อืม
你们将永远被世人唾骂。
แค่นี้ก็แย่พอแล้วมึงทำอ่ะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
东西拿走，但我不允许你们伤害阿峰的家人，立刻滚出去！
遵命，罗夫人。
รอหลวงพ่อกูกลับมาก่อนจะกระทืบพวกมึงเรียงตัวเลย อะไร แม่งเดินเอาไปเยอะด้วยไงของไอ้เวน มันทำหน้างั้นหมายความว่ายังไงวะ อะไร อ่านจิตอะโอ้มึงนี่แม่ง โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรอะเสียงลูกด้วย เดี๋ยวได้ยินแต่เสียงเด็กอะ ไปดูดิว่าลูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอ้ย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  หู เลือดเหรอ เลือดอุ้ย กูอยากแจ้งความจับพวกมึงจริงๆ
好端端人怎么就变成这样了呢？
ของแม่งมันเอาไปเยอะด้วยประเด็นอะ โอ้ลูกยังอยู่ดีอยู่เนาะ ค่อยโล่งใจหน่อย
小心，你今天看起来气色好了很多。
โอ้ เป็นโรคอะไรหรือเปล่าวะหรือแบบเพราะมันเป็นผลจากการที่มันโดนพลังจิตไปวะ
妈，我没事。
โดนโจมตีทางจิตอะ
快带孩子出去逛逛，我有点累，想睡会儿。
嗯。
妈，我们先走吧，让徐心好好休息。
อ่า โอ้ น้ำตาไหลเลย
平平，小海，乖啊。
โอ้ย อ่ะฮะ
罗峰，你还欠我一场婚礼，不过
โอ้ชุดงานแต่งเหรอ
我们很快就能见面。
โอ้ยรอน ว่าแล้วแม่งเป็นอะไรแน่ๆเลยผมว่า
老婆，
อาการดูไม่ค่อยดีอะ
这是从古文明遗迹里发现的项链，叫永恒之链，希望它能一直守护你的平安。
ตอนเนี้ย โอ้แต่ชุดสวยมากเลยนะ โห ผมว่าหลายๆครอบครัวก็เป็นอย่างเงี้ยในเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่หล่อนอะที่แบบ เออที่เป็นอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะ ว่าแต่ชุดหล่อนสวยมากนะเป็นแบบ ภาพที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นชีวิตมาเลย อันนี้คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นใช่ป่ะถ้าไม่มีไอ้เต่าเวนนั่นบุกอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียวชินเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อู้ เลือดไหลไม่หยุดเลยโอเคดีน้อยก็นอนลงเตียงเนาะ เฮ้ย ร่างมนุษย์ เฮ้ยมา ร่างกูกลับมาแล้ว 76% หรอ เป็นไงผมว่าสำเร็จแล้วปะร่างมันอะเฮ้ย โอ้โหแม่งงอกอะไรกางเกงอะบอกเลย 98แล้ว98แล้ว อู้ โอ้ ผมต้องเป็นร่างแยกมีตาเป็นเต่าด้วยเท่จัดอะ 100%
人类分身孕育成功，东风，你现在只要让你的金角巨兽本体进入体内世界，再让你的人类分身从体内世界出来，就能以人类身份活动了。
อ๋อ สลับโหมดกันนี่ใช่ปะ โอเค เปลี่ยนกันอยู่เนาะ หลับกันนะ โอเค
变回来了。
โอ้เปลี่ยนกันได้เงี้ยแม่งถือว่าดี
看起来我和过去一样，
มีประโยชน์มาก
可本质上，当我夺舍金角巨兽后，元和作为金角巨兽的本源，也已经成为了我的本源。
啊？
อ๋อ
元和不毁，无论如何我都不会死。
โอ
元和连接着体内世界，金角巨兽这一年已经进化到恒星级3阶，
้ อันระดับ3 เลยเหรอ
意味着体内世界有大量相应的金属性宇宙能量，它同样能供应给你的人类分身。你人类分身的身体素质是行星级3阶，
โอเค
但由于你觉醒的特殊能力是金属性下的金刚身，肉体强度堪比行星级4阶，所以能承载行星级6阶的精神念力。
โอเค โอ้ ก็ถือว่าพัฒนาเยอะมากครับอย่างนั้นอะ มากลับมาแล้วเว้ย ได้เวลาไปกระทืบไอ้พวกที่ขโมยของเราไปแล้วผมว่า มาให้ลูกพ่อ อัปเกรดขึ้นมาเนี่ย โอ้โห อู้มา เปิดตัวงี้แม่งผมว่า ดาวเทียมก็จับได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มา ขึ้นมารับตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการเลย
我让你选魔兽种族的基因，你偏不听。金角巨兽进化速度远超地球人，体内世界更是一座巨大的金属性宇宙能量宝库，凭你地球人的身体根本就吃不下，真是浪费。往后你的人类分身与金角巨兽本体的差距会越来越大。
อ่า แหวนแต่งงานเหรอ
啊，不能太贪心，至少我人类的分身是行星级6阶的精神念师。
อ่า
更重要的是，我能以罗峰的身份出现在许昕、我的家人，
จริงจริงมี Impact ต่อโลกได้ด้วย
还有我那刚出生的孩子面前。
哎呀，啊，许昕刚刚去世了。
ฮะ
啊！你说什么？
ไอ้ ที่หล่อนนอนไปเมื่อกี้คือไปแล้วเหรอเฮ้ย อ๋อเหรอสรรพคุณมันอย่างนั้นเลยเหรอของฝากที่หลัวเฟิงให้อ่ะ โอเค โหข้อมูล หลายๆอย่างมากตอนนี้นะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็น <laughs> กำลังคิดอยู่จะพูดอะไร คือสุชินเพิ่งจากไปเหรอที่แบบปัญหาพูดเมื่อกี้ เป็นผลจากการโดนการอ่านจิตหรือเปล่าหรือเพราะว่า หล่อนแบบมีโรคอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะแต่แบบ แต่มีอีกข้อมูลที่หนึ่งที่แบบน่าสนใจก็คือแบบว่า สร้อยคอที่ปปถาให้หลัวเฟิงกับสุชินที่ผมอ่านข้อมูลดูเมื่อกี้นะคือแบบว่ามันจะ รักษาการแก่ชราของร่างกายได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบโคตรเท่โคตรเจ๋งเลยเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะ ปลุกสุชินได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะแบบ ไม่รู้เด็กมันใช้คำไหนเดียวแบบคืนชีพอย่างเงี้ยเหรอมันก็ดูเกินไปป่ะ แบบทำให้สิวชิ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งเงี้ยใช้คำนี้แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ แต่ นั่นแหละสิวชิ้นเพิ่งจากไปด้วยโอ้โห แล้วแบบแม่งไอ้พวกท็อปโลกอ่ะแม่งมาขโมยของหลัวเฟิงพวกมึงนี่แม่งเหี้ยจัดๆเลย ใช่ป่ะแล้วผมก็เข้าใจที่แบบไม่มีใครมาป้องกันบ้านฉูชินเขาเพราะแบบอันนี้มันเป็นบ้าน วีรบุรุษตลอดกาลของเราแล้วแบบไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกใช่ป่ะถ้าคนปกติต้องคิดนี่เนาะ แล้วพอเรามีหุ่นยนต์ป้องกันด้วยอะไรเงี้ยหุ่นยนต์ที่แบบแม่งน่าจะเก่งระดับดาวเคราะห์ตอนนั้นอ่ะ มาป้องกันด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ ถ้าไอ้สามคนนั้นสู้อะผมว่าต้องรุมอะถึงจะชนะหุ่นตัวหนึ่งได้ใช่ป่ะถ้าเทียบตามสเกลปกตินะ แต่แบบนั่นแหละมัน นี่แม่งเหี้ยเกินไปมันทำตัวกลางจัดใส่คนธรรมดาโชว์พลังตัวเองเต็มที่นะขโมยของไม่พอยังจะฆ่าลูกเขาอีกตอนแรกอะ นั่นแหละ โอเคซึ่งตอนนี้หลัวเฟิงก็สามารถ กลับมาอยู่ในร่างของมนุษย์ได้เนาะ ถ้าอยู่ในร่างเต่ามันเป็นอะไรวะระดับดาวฤกษ์ขั้น3ไปถ้าอยู่ในร่างมนุษย์คือดาวเคราะห์ขั้น6นี่ป่ะ แต่ถ้าใช้พลังของเต่าตอนอยู่ในร่างมนุษย์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอะเนาะใช่ป่ะถ้าที่ผมอ่านมานะคือแบบอาจจะอ่านไม่ละเอียดเท่าไหร่เพราะมันซับมันเร็วเนาะ แต่ก็เก่งกว่าเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนหลัวเฟิงอยู่ดาวเคราะห์ขั้น3ใช่ป่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ร่างมันจะบ่มเพาะได้นี่โอ้โหนึกว่าจะแบบ สวิงแล้วร่างแยกออกมาเลยไม่ใช่แม่งใช้เวลาเป็นปีกว่าเหมือนกันนะ โอเคซึ่งคลิปนี้คงจะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่เราไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。